สวัสดีจ้า วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้ยกปลามาได้ก็ เฉพาะปลาสร้อยก็ร่วมๆ 50 โลจ้ะทุกคน แต่วันนี้คนตัดคนเดียว ก็เลยจำเป็นต้องน็อกน้ำแข็งไว้เนาะ เพราะว่าปลาสร้อยมันเน่าไว ในถังนี่ก็มีจ้ะ แล้วก็ปลากระแยงก็จะได้อยู่ประมาณสัก 4 โล เพื่อนๆ ใครต้องการปลาที่จะไปทำปลาร้าหรือปลาเห็ดนะจ๊ะทุกคน สามารถสั่งได้ในช่องทางของเฟซบุ๊กเนาะ ยายอ้อยมาแล้วก็ได้นะคะ หรือจะโทรมา 0953510008 ปลาเริ่มมาแล้วจ้า ปลาเริ่มมาแล้วจ้าทุกคน เราไม่ขาย เราจะอัดปลาร้าไว้อย่างเดียว เพราะไปขายมันก็ถูกเหลือเกิน สู้ๆ สู้ๆ แฮง สู้ๆ ใครมาก็มาจ้ะ ใครอยากได้ค่าจ้าง ใครอยากได้เงินตัดหัวปลาก็มาได้จ้ะ ไม่ว่า แต่ถ้าจะให้โทรตามโทรจิก ให้มาเอาเงินเรา เราไม่ค่อยง้อเท่าไหร่ค่ะ ทุกคน เยอะจริงๆ นะคะเพื่อนๆ ปลาแถวบ้านเรา ใครขยันหาก็ไม่อดจ้าทุกคน น้ำมาปลามีจ้ะ ทุ่งบางระกำเนาะ เขาเรียกว่าบางระกำโมเดลจ้า หาอยู่หากินจ้ะทุกคน อันนี้แค่รอบแดงนะ รอบตั้งนะจ๊ะทุกคน ใครมีรอบตั้งก็จะมีปลาประมาณนี้ แต่ปลามันก็โตไม่ทันนะทุกคน เขาหาตั้งแต่น้ำมา จนน้ำลง น้ำลงคลองก็ยังหาในคลองนะจ๊ะทุกคน สั่งได้นะจ๊ะ ก็จะสั่งเป็นปลาหมักเกลือก็ได้จ้ะ ปลาหมักเกลือเนาะ เพื่อเอาไปทำปลาร้าสูตรใครสูตรมันทุกคน สูตรใครสูตรมัน เผื่อสูตรของยายอ้อยอาจจะไม่ถูกปากทุกคนไง ปลาร้าเนี่ยมันสูตรไม่ตายตัว สูตรใครสูตรมัน แต่สูตรของคนโบราณเนี่ยเชื่อถือได้นะ แต่คนโบราณชอบกินหน่งๆ หน่งๆ คือออกไปทางเหม็น <laughs> เขาบอกว่าใส่ส้มตำแซ่บแต๊แซ่บว่า แม่นบ่แห้ง มึงกินยะ บ่ เฮาบ่กิน เฮาเหม็น นี่ก็ตัวสวยๆ เอาทำปลาเห็ดเนาะ
ปลาเริ่มโตเลย
ทำปลาเห็ด มึงก็นั่งเกียกอะโพด
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะล้าง
ใจร้าย มันก็มีตาเดียวกันกับของกูบ่แม่นนะ ของมึงอะ นกเพนกวินน่ะ เห็นนะ หรือจรวด นก ตาเดียวกัน แต่คนละทรง ฮะ
มันเป็นมากำ แต่มันมาเจอร้านหมอบน ซื้อร้านหมอบนบอก มันทำปลาเนี่ย
มาซื้อบ้านกู บ้านกูก็มีขาย โอเคค่ะพี่น้อง เอาคลิปสั้นๆ 4 นาทีก็พอจ้า